มาลุยกันต่อครับกับเหล่า Robot Master ทั้ง 8 ไม่รู้ว่าฝั่งไหนเป็นใครกันบ้าง โอ้โหพลังแคชแมนหมด แต่รอบนี้เราจะใช้ทุกสิ่งที่เรามีทะลวงมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้ง เอาละ ใครเป็นใครอ่ะ บอสตัวไหนเป็นบอสตัวไหน อ่ะผมเลือกแผ่นแรกครับ ฮีทแมนแพ้บับเบิลแมน เล่นแรงนะเพื่อน ผมเลือกแผ่น 4 ครับ เฮ้ย ไอ้นี่มันหลอกหลอนผม ผมต้องใช้บูมเบอแรง ควิกบูมเบอแรง ขว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว สบายโก ต่อไปผมเลือกแผ่น 7 ครับแผ่น 7 แผ่น 7 ครับ แฟลชแมน เฮ้ยโจ โชโชไอ้ยาสาวรุดอ นานี่ เรียบร้อย ควิกแมนเสร็จไปอีกหนึ่ง ต่อไปผมเลือกแผ่น 3 ครับ <laughs> อุ้ยแอร์แมน แอร์แมนแพ้วูดแมน อุ้ยโดน ต่อไปผมเลือกแผ่น 2 แล้วกันยาฮู แฟลตแมนแฟลตแมนแพ้ แฟลตแมนแพ้ของลิทเทิลแมน <laughs> อีหยังวะ อีหยังวะเนี่ย อุ้ยอันนี้ฮีทแมนวูดแมนแพ้ฮีทแมน เราจะเผาเข้ากัน burn baby burn เอยอยู่ไหนวะ นี่เอ้ยผิดอันผิดอัน ปึ๊บ ขามีหามีห้า อย่าไอ้ยาแย่แล้ว พลาด แล้วก็ลืม แล้วก็เก็บพลังของไอ้นี่ไม่ทันครับ ต่อไป Airman Airman Quickman แพ้สินะ Cashman ต่างหากเรา ผมทายว่าตรงกลางอ่ะเป็น Bubble Man แต่อันที่8เป็น Cashman ฉันซึมซับนายพวกนายไปพอสมควรแล้ว เยี่ยม Rockman นี่มีพลัง Stand ในการนำความสามารถของ Stand คนอื่นมาใช้ครับเมื่อปราบเขาได้ บับเบิ้ลแมน เฮ้ยโอ้โหเราจะเก็บไงเนี่ยเฮ้ยจู ไม่ได้พลังด้วยอะ save กัน save รอบ2เพื่อความมั่นใจ ลุยกันครับ ต่อไปผมว่าเป็นไวลี่แล้วล่ะ เจ้าด็อกเตอร์ไวลี่นายทำความเลวอีกแล้วเหรอ ไอ้ยะ เราจะสู้กับมันยังไงเนี่ย โอ้โห มึงกวนประสาทจังโว้ย เราเก็บถัง E มาเพื่อการนี้ เฮ้ย เอาดิ หนึ่งล่างหนึ่งขวด เอ้า จบแล้ว สมเป็นด็อกเตอร์ไวลี่ ไม่จบแค่นี้จริงๆ เย้ยล่วง ล่วง ช่วยด้วย ตึง <laughs> ชอบเสียง เดี๋ยวเราจะตัดแล้วก็มาต่อกัน ครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตไปล้างหน้าล้างตาซะหน่อย